สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
AskMe กลับมาแล้วนะคะ กระแตและก็ข้าวปุ้นประจำการเหมือนเดิมเลยค่ะ และอย่างที่เราสัญญากันไว้ใน อี พี ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์กันต่อกับเรื่องของตัวการเบิกประกันค่าชดเชยของตัวโควิด ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่ เมื่อกี้เมื่อเมื่อเมื่อวีคที่แล้วเนี่ยก็คิดว่าการเบิกประกันค่ารักษามีประเด็นแล้วนะ ค่าชดเชย มีประเด็นกว่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยปุ้นว่าตอนนี้มันเป็นยังไงมีประเด็นไหนบ้างที่ทุกๆคนควรรู้บ้างสำหรับตอนนี้จ๊ะ
โอเคอ่ะปุ้นแยกค่าชดเชยเป็นสองอันก่อนพี่ปุ้นว่าเนี่ยโควิดเนี่ยเหมือนบททดสอบให้คนไทยรู้จักประกันได้ดีมากปุ้นว่า <laughs> นี่คือ เออนี่คือสิ่งที่ฟ้าส่งมาให้คนไทยรู้จักประกันจริงๆเพราะว่ามันยิบย่อยมากมันมันมันมีรายละเอียดเยอะมากถ้าเข้าใจแล้วเข้าใจเลยจริงๆต้องขอแยกค่าชดเชยเป็นสองอันนี้ก่อนหนึ่งคือค่าชดเชยทั่วๆไปที่เราซื้อไว้กรณีนอนโรงพยาบาลเช่นนอนโรงพยาบาลเอาไปคืนละพันอันนี้เขาตามหลักศัพท์ประกันเขาเรียกว่าหมวดชดเชยรายได้
อืม อืม อ่า
เวลาคุณขาดรายได้คุณนอนโรงพยาบาลคุณเจ็บป่วยคุณขาดรายได้หมวดชดเชยรายได้อีกอันนึงคือประกันโควิดที่เราซื้อกันแห่แหนมากที่เงื่อนไขของมันคือถ้าคุณเป็นโควิดฉันจ่ายเงินก้อนมันก็เป็นชดเชยลักษณะนึงเงื่อนไขของแต่เงื่อนไขคนละแบบไอ้เงื่อนไขอันอันที่สองคือติดโควิดเอาเงินก้อนไปถ้าคุณติดโควิด
อืม อ่า อืม อืม ไม่จ่ายจบ
อ่าเอาเงินก้อนไปแต่เงื่อนไขอันแรกมันคือถ้าคุณนอนโรงพยาบาลคุณเอาเงินชดเชยไปคืนละพันสมมติถ้าเราซื้อไว้พันหนึ่ง
อืม
เพิ่งขอคุยเฉพาะอันอันแรกไอ้ประกันโควิดไม่คุยละขอขอเก็บมันไปก่อนขอเก็บมันไปก่อน
ใช่
ต้องแยกอย่างนี้ก่อนเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย จับจน
ไม่แล้วก็
<laughs> ตีตีกันงงไปหมด
ที่ไม่ ที่ไม่พูดร่วมกันเพราะว่าประกันโควิดส่วนใหญ่หมดอายุกันไปแล้วด้วย
อาใช่เฮ้ย
ในช่ว่งเดือนกุมภา
ประกันโควิดที่ปุ้นซื้อไว้ส่วนตัวหมดวันเนี้ย
นั่นไงนี่วันวันที่เราอัดกันนะเนี่ย
วันที่เราอัดเนี่ย ใช่วันไม่ใช่วันที่ออกอากาศวันที่เราอัดกันเป๊ะเลยเพราะว่าปุ้นถือเป็นคนที่ซื้อประกันโควิดเจนแรกๆ
โอ้ ใช
คือเราอยากเห็นกร่มธรรม์เรายังจำได้เลยคนแรกของพอร์ตเนี่ยคือชัชดาเนี่ยแหละเพราะเราอยากเห็นกรมธรรม์มากเลยอ่ะเราก็เลยซื้อตั้งแต่คนแรกเลยเราจำได้นะคะ
เออเออ เอามาศึกษาก่อน
เออเอามาศึกษาก่อนอ่ะกลับอันนั้นไม่พูดละเดี๋ยวมันก็จะ
อ่ะต่อ ไป
จบปะจบปะ คราวนี้มันจะมาที่ชดเชยรายได้เนี่ยว่าโอเคถ้าคุณนอนโรงพยาบาลเอาไปคืนละพัน
อืม
เรื่องของการชดเชยรายได้มันจะมีคำที่ปุ้นว่าต้องเข้าใจสองคำ
อืม
อันดับแรกคือคำว่าการนอนโรงพยาบาลคือการนอนโรงพยาบาลมันต้องมีความจำเป็นทางการแพทย์ย้อนไปที่ อี พี ที่แล้วที่เราคุยกันว่าผู้ป่วยแต่ละสีการทรีตหรือการรักษาพยาบาลมันจะเริ่มไม่เหมือนกันแล้วคนที่เป็นผู้ป่วยสีเขียวก็จะเป็นรูปแบบของผู้ป่วยนอกไปไม่ได้เป็นผู้ป่วยในนอนโรงพยาบาลแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยสีเหลืองสีแดงที่มีอาการหนักมากขึ้นแบบนี้คุณจะเข้าข่ายความจำเป็นทางการแพทย์ที่คุณจะต้องนอนโรงพยาบาลเหมือนเราท้องเสียแล้วมีอาการหนักมีทั้งท้องเสียทั้งอาเจียนหนักหน่วงมากอ่ะอย่างเงี้ยคุณนอนโรงพยาบาลให้คุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดอันนี้ก็จะเป็นภาพของการคำว่านอนโรงพยาบาล
อืม
อ่า อีกคำหนึ่งคำว่าพยาบาลไอโรงพยาบาลนี่แหละ ไอคำว่าสถานพยาบาลเนี่ยปัจจุบันเรามีสถานพยาบาลหลากหลายรูปแบบเพื่อรองรับโควิดในอดีตเนี่ยเราก็มีแต่โรงพยาบาลที่ตั้งตระหง่านอยู่ตามถนนไม่มีสถาน
ใช่ ก็มีแค่โรงพยาบาลรัฐกับโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยแหละเมื่อก่อน
ถูกมันก็มีแค่นั้นมันก็นับเป็นโรงพยาบาลที่สังกัดในกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันไม่ว่าจะรัฐหรือเอกชนมันก็จะไม่มีปัญหาไงว่านอนตรงไหนนอนอย่างไรแต่คราวนี้มันมีคำบัญญัติศัพท์ใหม่มามากมายอ่ะโรงพยาบาลทั่วไป
อืม อืม
ออกเป็นคำว่าโรงพยาบาลสนามซึ่งโรงพยาบาลสนามส่วนใหญ่ออกโดยภาครัฐเนาะโรงพยาบาลรัฐจะเป็นคนแตกโรงพยาบาลสนามเกิดขึ้นนะคะโรงพยาบาลเอกชนก็คือโรงพยาบาลทั่วโรงพยาบาลเอกชนที่เราเคยรู้จักนั่นแหละเขาก็แตกย่อยออกมาเป็นคำว่า
ถูก
hospital
Hospitel
อ่าไปจับมือกับเอกชนเหมือนกันสร้างกำไรทำ profit กันไปเกิดเป็น hospital ใช้โรงแรมเปลี่ยนโรงแรมเป็นโรงพยาบาลอ่าอันนี้คือ
อืม อืม
hospital มันก็เลยเกิดเป็นสถานพยาบาลเกิดขึ้นเป็นทั้งหมดสี่สี่รูปแบบแล้วนะสี่รูปแบบแล้วนะ
หลากหลายรูปแบบนะ อืม
แล้วจะมีไอ้ยุคยุคนึงยุคที่โควิด peak peak อะยุคตั้งแต่เดือนเจ็ด
อะฮะ
ถึงเดือนเก้ายุคพี่ ยุค July ยุคกรกฎาปีที่แล้วปีหกสี่
อ๋อ ปีที่แล้ว อ๋อ
ที่โควิดมันกลับมา peak peak มากช่วงนั้นเกิด Home Isolation กับ Community Isolation อ่ะยุคนั้นยุคหกสี่เดือนเจ็ด หกสี่ใช่ไหมคะ ในมุมของประกันเองตอนเดือนเจ็ด หกสี่เนี่ยก็นับว่าโอเคงั้นฉันไม่ฉันไม่ไม่ได้แบบแบ่งแยกละ
อืม
เดิมเคยเขียนนิยามสถานพยาบาลไว้เป็นแบบไหนหรือทิ้งให้หมดต่อไปนี้โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลเอกชน
เออ
Hospital Home Isolation Community Isolation หมดได้หมดเลย
เข้าหมด
นับเป็นสถานพยาบาลทุกชนิดทุกกรณีตั้งแต่เดือนช่วงเดือนเจ็ดถึงเดือนเก้าปีหกสี่
อะฮะ
อ่ะแต่พอหมดเดือนเก้าปีหกสี่ Home Isolation กับ Community Isolation ไม่ได้ละ หายเพราะว่ามันหายเพราะว่ามันการที่มันได้มันได้จากการเราเอาประกาศของภาครัฐเนี่ยไปยกเว้นกรมธรรม์
อ๋อ
ที่เขียนเอาไว้
อืม
ในเล่มรูปเล่มของประกัน
มันมีระยะเวลาในการยกเว้นให้อยู่
มันมีระยะเวลาในการเข้าไปแก้อยู่เราใช้วิธียกเว้นแบบนี้เข้าไปแก้ตรงไหนที่เราที่เป็นข้อจำกัดเขาก็เอาเอาประกาศภาครัฐเนี่ยเข้าไปแก้ซะอ่า
อืม
บ้านเราใช้วิธีนี้ค่ะบ้านเราใช้วิธีนี้
<chuckles>
เสร็จปุ๊บคราวนี้อ่าพอคราวนี้ยุคตอนนี้เท่ากับว่าไม่ได้ละตอนก็คือ
ได้ส่วน อืม
home isolation community isolation คือไม่ได้ละยังไงยังไงก็ไม่ได้ถ้าคุณรักษาในรูปแบบนี้ พอมาเปลี่ยนไอ้เรื่องมีการกำหนดผู้ป่วยสีเขียวสีเหลืองตามความจำเป็นทางการแพทย์เนี่ย
อือฮึ
ก็เลยทำให้สองเงื่อนไขนี้มันมาชนกัน มาชนกันตรงที่ว่าถ้าเราเป็นผู้ป่วยสีเขียว
อืม
เท่ากับว่าเราไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ที่จะต้องนอนโรงพยาบาล แต่เราดันไปอยู่ใน hospital หรือเรียกศัพท์ใหม่เรียกว่า hotel isolation
อา
แบบนี้เราก็จะยังเคลมประกันชดเชยรายได้ไม่ได้อยู่ดี
ได้
อ่าเพราะว่ามันเหมือนกับว่าความจำเป็นในการนอนโรงพยาบาลเราไม่มีเราขาดฝั่งนี้
อ๋อ
เราขาดความจำเป็นทางการแพทย์ แม้ว่าตัวเราเนี่ยจะอยู่ hospital หรืออยู่โรงแรมก็ตาม
ที่ได้รับการยกเว้นอยู่แต่เราไม่ได้เป็นผู้ป่วยที่จะได้รับที่ควรจะต้องนอนถูกไหม
ที่ได้รับอ่า ถูก ถูก อ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดเราเป็นผู้ป่วยที่ควรจะต้องนอน
อืม
เช่นเป็นสีเหลือง อ่ะ เราเป็นสีเหลือง แล้วเราถูกส่งตัวไปยังโรง เอ่อ โรงแรม hospital แบบนี้ถึงแม้เราจะนอน
Hospital
hospital มันก็จะยังเบิกค่าชดเชยได้ เพราะความจำเป็นทางการแพทย์มันมี และสถานพยาบาลที่ เอ่อ เราไปอยู่เนี่ย มันก็ยังได้รับการขยายอยู่ ยังรองรับอยู่ นับว่าเป็นสถานพยาบาลชนิดหนึ่งเหมือนกัน ไหวไหม พอจะ
ค่ะแสดง get แสดงว่าเราต้องเริ่มตั้งแต่ว่าเราเป็นผู้ป่วยที่ไหนก่อนเหมือนเดิมนะเหมือนกับ <laughs> เบิกค่ารักษา
ค่ารักษาพยาบาล อืม
เหมือนกันเพียงแต่ว่าอันนี้มันจะต้องเพิ่มในเรื่องของสถานสถานพยาบาลเข้ามาเพราะมันต้องนอนไงตอนนี้ที่มันได้ชัวร์ๆเลยก็คือมีโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลสนามและ hospital สี่แบบนี้ยังได้อยู่ถ้าเกิดคุณถูกวินิจฉัยว่าเป็นผู้ป่วยเหลืองและแดงและได้เข้ารับการรักษาในสี่แบบนี้
อ่ะ อืม
ได้ชัวร์ๆอ๋อแต่ถ้ามันจะมีไหมอะปุ้นประเภทที่แบบเป็นคนอยู่ใน
ถูก
tier เหลืองนะแต่ไม่มีทั้งสี่ที่นี่มันเต็มหมดเลยอะหาที่ลงไม่ได้อะแล้วต้องไปอยู่เป็นพวกเหมือนแบบที่ไม่ใช่
อือหือ
hospital เขาเรียกว่าอะไรนะอีกแบบหนึ่งอะอาจจะต้องอยู่ home isolation ไปก่อนนะ
Hotel Home isolation ไปก่อนอ่ะอยู่บ้านไปก่อน
เออ
ช่วงระยะเวลาที่อยู่บ้านอ่ะ เราจะยังเบิกไม่ได้นะ ค่าชดเชยอ่ะ แต่ว่าเอาจริงๆ ถ้าเกิดเราเป็นสีเหลืองจริงๆอ่ะ เท่าที่ปุ้นดูเคสเห็นคนเขาทำเคสกันอ่ะ เหมือนเขาคนกลุ่มนี้จะได้รับ priority ถูกจัดสรรเตียงเป็นลำดับแรกๆนี่คือเหตุผลไงว่าทำไมเราควรจะเก็บเตียงเอาไว้ให้กับคนที่เขาเป็นผู้ป่วยหนัก
แรกๆอืม อ่ะ
ถ้าเกิดเราเป็นสีเขียวเราก็อาจจะอยู่บ้านไปก่อนเป็น โอ พี ดี case เหมือนที่เราคุยกันไปตอน อี พี ที่แล้ว อัน อันนี้คือเขาจะเซตให้คนกลุ่มนี้เป็น priority แรกๆในการเข้าไปเอ่อรักษาพยาบาลก่อนค่ะ
โอ้ get get โอเคได้มีประเด็นไหนอีกไหมที่พี่ต้องอัปเดตกับหนูบ้างเนี่ย
เดี๋ยวจริงๆปุ้นอาจจะเดี๋ยว อี พี หน้าขอเก็บ อี พี อี พี อีก อี พี นึงแล้วกันสำหรับประกันที่เป็นโควิดเนี่ย จะขอคุยเรื่องของคนทำประกันโควิด สิบเก้า ที่เป็นแบบในเคสเงินก้อน
เจอใจจบ
แล้ว แล้วบริษัทประกันเขาแบบยุติกันให้บริการหรืออะไรไปอย่างเนี้ย
ยกเลิกกรมธรรม์
เออ ยกเลิกกรมธรรม์ไปเราจะทำยังไงได้บ้าง รูปแบบไหน คือมันจะมีบางเคสบางท่านที่ ที่ปุ้นอาจจะให้ลองไป work กับกองทุนประกันวินาศภัย ถ้าเกิดเจอปัญหาจริงๆ
อืม
แล้วอยากจะ fight อยากจะเข้าเคลมจริงๆ ก็อาจจะต้องลองเส้นนั้นดู เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมีจะ
เดี๋ยวทำคลิปดีเนาะ
จะจะทำเป็นคลิปหรือไม่ก็ทำเป็นคอนเทนต์แบบเขียนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีก อีกแป๊บเดียวอ่ะ อีกไม่กี่อึดใจเนี่ย ประกันโควิดมันจะถูก cancel ทั้ง system อยู่แล้ว
ถูก
เพราะว่า
ที่หมดกลางเดือนมีนา
ของปุ้นหมดวันเนี้ย
น่ากลัว อ่ะก็เอามาอัปเดตให้ฟังกันเนาะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่มีคำถามเข้ามาเยอะแล้วก็เราเข้าใจภาวะที่แบบพอป่วยแล้วอ่ะบางทีต้องมานั่งแบบนั่งคิดแบบนี้มันก็อาจจะแบบท้อแท้ใจอะไรอย่างนี้ได้แต่ว่าพอฟังปุ้นวันนี้ไปก็น่าจะทำให้กระจ่างมากยิ่งขึ้นนะคะหรือถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ลองทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้เนาะถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะวันนี้แต่เราก็ปุ้นต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ใน
ได้ค่ะ
อี พี หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครมีคำถามอย่าลืมส่งมาที่
แอดไลน์นะคะ แอท MeeMoney นะคะ หรือว่าจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะคะ จะมีการทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะ สามารถกดที่ลิงก์แล้วก็ add friend เพิ่มเพื่อนกันได้ เพื่อติดต่อสอบถามถามคำถามเข้ามาในรายการ AskMee แบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ส่งคำถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ